ครับผมพี่น้องครับ ไปเอาบัวนำกันครับผมพี่น้อง ลงน้ำเอาบัวครับ เอาบัวไปแกงครับ เอาบัวไปแกง เอาบัวไปแกง แกงสายบัวก่อนครับผมพี่น้อง บ่ได้กินสายบัวโดนแล้วครับ ฮะ อ๋อ สิเลิกอีหยัง
โอ้ย บัวสวย
บัวสวยมาก เอ้า โพสท่าหน่อย โพสท่าหน่อย ถ้าเอาบัว
เอาบัวบ่
เอาบัว
โอ้ ดึงบ่ โอ้ เออ ดึงอันนี้ค่ะ นี่ นี่
เอา อ่ะ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
ทำท่าน้ำลึกใช่ไหม
นี่ค่ะ
เออ ดึงบัวครับ เอาบัว เอาบัวไปแกงครับ
เอาบัว บัวนี่ดอกนึงจ้า นี่ดอกนึง
เออ
อยากได้ อยากได้ นี่
อยากได้ก็อยากได้ อยากได้ อยากได้ก็อยากได้ อยากได้ อยากได้ เอามา
ฮะ
เอามา
ให้เจ้าบ่ ไม่ค่อยบ่
บ่
ดอกคนตีละดอกมันก็เอาไปกินกับอัน
มาเด้อพี่น้อง มันจะสิพาเอาบัว
เออ ใบเอาไปกิน
เออ มาเด้อ มื้อนี้มีใจมาเล่นน้ำ มาเอาบัว
แกงสายบัวครับพี่น้อง
ฉ่ำจังเลย
บุ้ย อุ้ย อันนี้แฮงงามอ่ะ
เฮ้ย นี่
มองนี่แฮงงาม
เอาสายไหน สายไหน
เอาหมดนั่นแหละ
เอาหมดนี่บ่
หมดตัวมันจังสิพอกิน
บ่ แกงจักหัว
แกงหม้อเบอร์ 40 พุ้น
ปาด เจ้าแกงให้
เอามาเพียอีป้า
เนี่ย เออ เออ จ้ะ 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 เอาคนสามเนาะ
เจ้าเอาปลากระป๋องด้วยสัน
เจ้าสิแกงบ่ เจ้าแกงเด้อ
ฮะ
เจ้าแกงบ่
เออ ข้อยแกงก็ได้ ว่าแต่จะออกปลากระป๋อง
เอาปลากระป๋องจักป๋อง โอ้ย ขอปลากระป๋องบ่
ลุบแล้วติ
ลุบแล้วข่อยนี่
ใช่เขาแล้วคือว่า
มาบ่ เอาอยู่บ่ตัวนี้
เอาหมดนั่น มันแกงได้บ่แม่นบ่
ได้หมดบ่
ได้
มันแกงได้หมดอยู่บ่แม่นบ่แม่
ได้
เนาะ
ลงเลิกก็ได้สายยาว ลงตื้นก็ได้สาย
นั่นน่ะ มีแต่อันใหญ่ๆ ตึงตึง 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 ตึงตึง
ได้จักก้อนยังก้อน
เจ้าสิเอาผู้เดียว เจ้าจะบ่ให้ข้อยซะบ่
ให้อยู่ เอา อย่าเถียงกันในป่าล่ะ
มันน่าจะมีไปอีกเรื่อยๆเนาะ มันก็มีหน่อยถึง
พูนหลายอยู่พุ่น เอา เจ้าก็บ่ เฮาบ่ได้ลงทางนั้นเนาะ
แม่น ทางพุ่นมันจังหลาย
นั่นนั่นนั่น
พุ่น ทางพุ่นอาญะอยู่พุ่น
นั่น
โอ้ย แม่อยู่ฝั่งพุ่น
ฝั่งคือหลายแท้
โอ้ สะพานเดินพุ่น
แม่น
มันมา เฮามาไกลแล้ว นี่นี่ค่ะนี่ นั่นทราบ อันนั้นเลิกบ่แม่ป้านี่
บ่ บ่
เลิกจังได๋
บ่เลิก เนาะ
ไปเอาอยู่บ่
บ่ทันเพียงเอิกอยู่
เอาอยู่บ่
เอา อ่า
เอาเข้าไป นี่อยากได้บัว ข้อยอยากได้ อยากได้
อยากก็ดึงเอา ดึงเอา พุ่นน่ะ อันนึงจุ่มๆ น่ะ ไปเอาเนี่ย
อยากได้ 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 เอาไปแกงใส่ปลาแซ่บแซ่บพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อ ใครอยากได้
แกงใส่ปลากระป๋อง
ปลากระป๋องตำกะเป็นจ้า
กินกับตำบักหุ่งซื่อๆ ก็แซ่บ
ก็แซ่บเนาะ เอาอยู่บ่ตุ้มๆ นี่
เอาโลด
ไปพุ่นเจ้าย่างก่อนเด้อ
ไปก่อนโลด
เอา
โอ้ย น้ำบ่เดี๋ยวเขาเพียงเกือบซ้ำ ลอยไปในแม่ยายจอย
เนาะ น้ำก็บ่เล่น
ฮะ
น้ำก็บ่ฮู้จักเล่น
ก็ลอยไปตัว
มันใส่เกือบบูดแล้วเด้
โอ้ย ก็ใส่คือกัน ผมก็ใส่
แต่ว่ามีอันนั้นบ่อยู่หั่น โทรศัพท์ก็ตาเนาะ
ตัวก็ นี่ดิ เฮ็ดเพ้อเว่ออยู่นี่ดิ
โอ้ย บ่าวบอย มึงนี่ เอาเอ้ย
พี่น้องเล่นน้ำ
มื้อนี้แม่จอยกับบ่าวบอยมา
เล่นน้ำพี่น้องเอ้ย ลอยตุ๊บป่อง ตุ๊บป่องนะ
เอามา เอาเมียท่าบัวดิ เนี่ย ดอกนี้ก็สวยค่ะ ดอกนี้ก็สวย
ดอกนี้ก็สวยครับ สวยเหมือนคน สวยเหมือนคนดึงเลยครับ
นี่ค่ะ แกงเลยค่ะ
ดึงเลยอ่ะ
แกง แกง แกงบ่หลายก็อิ่มดอกบ่าวบอย แกงสี่สายห้าสายก็กินบ่เบิด
เออ เจ้าเอาส่ำนั้นเด้อสันเด้อ
ฮะ
เจ้าเอาส่ำนั้นเด้อ
บ่แม่น ข่อยเอาส่ำนี้
เออ
เอาส่ำนั้น เจ้าเอาส่ำนั้นก็ได้
เออ เอามา
ไง
เอามา บ่พอดอกส่ำนี้ครัวข่อยบ่พอ
ฮะ ก็แกงเป็นหม้อพุ่น
โว้ย ผมกินหลายอีหลีเด้ออ่ะ
บ่ อีหลีดิ
เอา บ่ได้เว้าเอาเด้
เอา กินกับไผว่าสิหลาย
บ้านเจ้ากินแค่ครึ่งถ้วยเจ้าก็พากันอิ่มแล้ว
แม่นอยู่
บ้านผมกินถ้วยหนึ่งบ่อิ่ม ตักเพิ่มอีกถ้วยพุ้นเด้
มีจักคน
เฮ้ย กินผู้เดียวนี่เด้อ
เอา กินผู้เดียวมันสิกินหลาย โอ้ย มาแล้วค่ะ เออ นี่แหละอีกแล้ว
เออ เฮ้ย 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 เจ้าก็บ่เล่นนำข่อยนี่เนาะ เอ้า จิงจะ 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 จะ จิงจะ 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 จะ จิงจะ
โอ้ย มันหนาวจ้ะ มันหนาวมื้อนี้ เอาลงมาในน้ำมันจะสิเย็น
เอ้า มันอยู่ในน้ำมันก็เย็นตัว
บ่ พอแล้วเนาะ พอบ่
ก็หน่อยสิ
อิ่มบ่
อิ่มอยู่ดอกมั้ง
ฮะ
อิ่มอยู่ดอก แกงหน่อยๆ แซ่บๆ เอาล่ะ
เออ พอ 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 เจ้าก็เอาหลายๆ ติละนี่ดิ เจ้าก็เอาหลายๆ นี่ ข่อยสิเอาหน่อยๆ นี่
ปลาผุนมันใหญ่แล้ว
ปลา
ข่อยก็เอาส่ำพีแล้วข่อย
บ่ เออ เอาใส่ไป
เจ้าก็แบ่งให้แม่ป้าเพิ่นนั่น
ปลาไหน ปลาพุ่นบ่ ปลาพุ่นใหญ่เนาะ
แม่น
ย่างไปติละปลา
อุ้ย อายังไปเอาสามดอกนั่นไป
ไปเอาสามดอกใส่อีก
เอาสายนี่ก็เอาถิ่มจากจอยมันสั่น
เฮ้ย เอาไปเฮ็ดหยังล่ะ วางไว้นี่บ่ได้บ่
เอา เจ้าเอาไปเฮ็ดหยังล่ะบัดนี้
เจ้าเอามาเฮ็ดหยังล่ะบัดนี้
เอา เจ้ากับอันเอาไปโพสต์เซลฟี่ดิ
บ่
อันนั้นดิ
ฮะ
แค่เอาก็ไปเฮ็ดผมอยู่ที่ล่ะ
อันนี้อามันกินบ่ได้บ่นี่
ใช่
นี่
เพิ่นถอนมาแล้วบ่
บ่แล้ว
ได้ แต่ว่าเพิ่นถอนแล้วอย่าเอา
ยัง อาเขาไปนำเจ้าดอก
เอ้า บ่ไปก็อยู่หั่นบ่ เอาสามดอกกับอยู่หั่นก็อยู่
บ่ พุ่นดอกหนึ่งเฮ็ดเพ้อเวอร์อยู่พุ่น
เอาไปเอาหยังไกลแท้
ไปเอาตัว
เอาอยู่บ่ดอกนี่
เอา
โอ้ย เอาเบิดสิดอก เอาไปเอามา ดอกนี้เอาอยู่บ่ มันคือเหี่ยวสิบ่บ่อย
ฮะ เหี่ยวกับมันก็เหี่ยวแต่ดอกมันตัว
แม่นบ่
สายมันก็บ่
มันเฒ่าบ่แม่ป้านี่
มันเฒ่าแฮงบ่ เฒ่าแฮงมันก็กินบ่ได้บ่ นี่นี่ นี่นี่
ได้ ได้ ได้
มันก็สิเปื่อยอยู่ตัว
ได้ เปื่อยอยู่
เอ้า กินเอาเลย
แล้วผู้นี้ซะบ่
เอาเฒ่าๆ นั่นล่ะ มันจังมีไฟเบอร์
โอ้ย
<laughs> มันจังมีไฟเบอร์กากใย
มองหัน
เอาอ่อนๆ มันสิเปื่อย
นะ มองหันหลายเนาะ
แม่น
เอาลงก็สิบ่ได้หาหน่อไม้ที่บางหัน มันต้องขี่รถไปจอดหันพอแล้วล่ะเนาะ
เอาส่ำนี้ล่ะ
แม่นๆๆ มันหลายเหรอ อยู่หันเด้อ ขาเขาอยู่หันละ
จ้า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 
อยู่หันละ อยู่หันละ
จ้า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 
ได้แล้ว ได้แล้ว จ้า ได้แล้ว
เฮ้ย
บ่มีบ่
พุ่นนะ
โอ้ นี่ให้กู ไปหาย่างไป
ไปย่างนำน้ำเนาะ
ย่างนำน้ำไป
ไปเราสิไปเอากระตา
ฮะ มันสิได้ย่าม
ไปสิได้ย่ามไป
โอ้ย บ่ได้ตาได้บัดนี้ เสียมเด้บัดนี้
เออ ไปหาลองสันลอง ลองเรือน้อยลำบักใหญ่
มีปลาบ่มีมั่ง
จับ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 อยู่นี่
บ่ ปลา นี่ มันสิกินแล้วพุ่นน่ะ
กินบ่แล้วดอก
กินบ่แล้วดอกบ้าบ่อย
บ่ บ่
หลายนี่ดอกเนาะ
หลายอยู่
นี่ นี่ เจ้าเอาบอกของเนี่ยหลายเด้
แม่นอยู่ดอก มันสายยาวเนาะ บ่ยาวปานใดเด้ครับผมพี่น้อง ครับ น้ำเลิกกว่านี้มันสิ
น้ำบ่เลิก
น้ำบ่เลิก
น้ำบ่เลิก ได้จ้ะ น้ำไม่ลึก
นี่นะหมูที่แล้วคาบข่อย
นี่ละแล้ว
แกงสายบัวนี่แหละ
ห้าสาย หกสาย เอาย่องไปใส่บ้าบอย
ฮะ
ย่างไปใส่บัดนี้ หึ แค่ย่างไปใส่บัดนี้
โอ้ย อา
นั่นนั่นนั่น เลิกคือเลิกแท้ โอ้ย บ่แม่น เฮาสิบ่ตกน้ำบ่
ตกน้ำใส่
น้ำมันแล้ว
มันบ่มี หม่องหันบ่มี คันมันมีเฮาสิย่างไปอยู่
บ่หันไปบ่ได้ บ่มีน้ำ
พุ่น หม่องพุ่นมันบ่มี
บ่มีบัว
บ่แม่นบ่มีน้ำ บ่มีบัว
ไม่มีบัว
ไม่มีบัว
ถ้ามีบัวเขาก็สิไปอยู่
คันมีบัวเฮาก็สิไปคือกัน บ่หันเฮาลงใส่บ่
จ้ะ
โอ้พี่ นี่เด้
เฮ้ย เฮ้ย
สองอันนี่
นี่ เออ ได้ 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 ได้
อุ้ย ขาด
เออ นี่ นี่ นี่
ขาดบ่ โอ้ย ขาดหนึ่ง นี่ เออ นี่ได้อยู่
ไป เอาใส่บัก
นี่ นี่ ดอกหนึ่งงามๆ อ่ะ
เฮ้ย
นี่ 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 สองดอก สองดอก
สองดอก สองดอก นี่บ่
สองดอกแม่น
นี่ได้แล้ว
สามดอก
นี่ ดอกตุ้มๆ จ้ะนี่
สาม
เอาอยู่บ่ดอกนี่
โอ้ย คือเปลือยอีหลี คือเจ้าแต่
เอาดอก โอ้ย แล้วได้ดอก
มันลงใส่มา มันลงใส่หื้อหัน
นี่
ฮะ
นี่ นี่
ใส่ บ่แม่นพี่บ่
นั่น
โอ้ย ทั้งนี้ทั้งนั้น ที่ใส่ หาหม่องออก หาหม่องหมุนก่อนพี่น้องเอ้ย บัดนี้
เออ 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 สรุปก่อนเดี๋ยว สรุปบัวกันจังนิดนึง นี่จ้า สบัว
นะครับ
ค่ะ บัวมาแล้ว นี่จ้ะ เจอได้หลายเลยพี่น้องพูดล่ะ
มีแต่งามๆ ครับพี่น้อง
เอาไปแกงกินนำกัน เอาหม้อเบอร์ 40 เนาะ แกงใส่ปลากระป๋อง บ่าวบอยว่าให้แม่จ้อยออกปลากระป๋อง บ่าวบอยสิออกบัว
<laughs> ออกบัว บ่าวบอยสิออกบัว แต่ว่าผู้ดึงบ่
ผู้ดึง
ผู้ดึง เออ ผู้ดึงกับแม่นผู้เดียวบ่
แม่นอยู่ อ๋อ แม่จ้อยก็เลยว่าแม่จ้อยสิไปแกงเองดอก แม่จ้อยว่า
ครับผม ครับ คลิป
ดอกจ้า
หาดอกบัวมื้อนี้ก็
จ้า
สิเอาไปแกงกันแล้วครับผมพี่น้อง จะเอาไปแกงใส่ปลากระป๋องอีก แกงกินแซ่บๆ ครับผมพี่น้อง ข้าวแกงใส่ปลากระป๋องสิมีอิหยัง เครื่องมันก็บ่หลายเนาะ
บ่หลาย
ปลากระป๋องมันก็แซ่บในตัวอยู่แล้ว มันก็หอม หอมน้ำซุป ก็ตำเครื่อง ตำบักพริก หัวขิงไค
หัวขิงไคใส่
ครับ หัวหอม
หัวหอมบ่ใส่ก็ได้
หัวหอมใส่ก็ได้ บ่ใส่ก็ได้ครับ
ใส่มะขามนำ
ใส่มะขามเปียก แล้วก็ผักไอ้อีตู่
จ้า ผักอีตู่แมงลักจ้า
แม่น ผักอีตู่ครับ
ผักอีตู่จ้า แม่นอยู่ แม่นอยู่ อีตู่บ้านเฮา
แม่น
หอมห่วยๆ
ส่ำนั้นก็แซ่บแล้วครับผม จ้า แล้วก็เทปลากระป๋องใส่
ใส่ปลาร้านำเด้อ
แม่น ปลาแดก
ปลาแดก อ๋อ ปลาแดก
ปลาแดก ปลาแดก ครับ
ใส่ปลาแดก ใส่ชูรส
ขาดบ่ได้ก็ชูรสนะครับผมพี่น้อง จ้า ส่ำนั้นก็แซ่บแล้วครับ ปรุงส่ำนี้ครับ เครื่องปรุงบ่ได้ยากหยัง
ใส่หน่อยแซ่บหน่อย ใส่หลายแซ่บหลาย
คันบ่ใส่ดิ
บ่ใส่ก็บ่แซ่บ บ่ใส่ก็บ่แซ่บจ้า
ครับผมครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวบอยก็ขอไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับ พบกันคลิปหน้า ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณสำหรับรอยยิ้มของแม่ๆ พี่ๆ น้าๆ ที่มอบให้บ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสานกับเจ๊จอยเซียนป่าพาเลาะครับ เป็นกำลังใจให้ทีมงานบ่าวบอยแดนดินถิ่นอีสาน อาจอยเซียนป่าพาเลาะ ฮอยดินถิ่นอีสาน สามีอีสานพาเลาะ มีแต่พี่น้องครับผม พี่น้อง พี่น้องเฮ็ดช่องนำกันนะครับผม เป็นกำลังใจให้ทีมงานเมิดสู่ผู้สู่คนนี่เด้อครับ สำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อน พบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แล้วครับ เดี๋ยวไปตีกันอยู่รถครับผมพี่น้อง